โอเคฮะหลังจากดูโฆษณาเสร็จปุ๊บมันจะคูณสองเป็น หมื่นเก้าพัน นะครับ สวัสดีครับ แมตช์โปรโมเตอร์ฮะ มันจะเพิ่มเหรียญเอ่อ ตัว S-Coin ตัวนี้นะครับให้เราไปซื้ออัปเกรดที่อยู่อัปเกรดเพื่อนของเรานะครับมันจะมีแมตช์ตัวเนี้ยแมตช์พิเศษเพิ่มขึ้นมาต่อเมื่อเราเล่นแพ็กเกจชนะตัวนี้นะครับครบสิบปุ๊บเนี่ยมันถึงจะ มี แมตช์โปรโมเตอร์ตัวนี้นะฮะห้าสิบหกนาทีนะครับขึ้นมาและมันก็จะได้เหรียญตัวนี้ฮะ แล้วเราก็กดดูโฆษณา มันก็จะเป็นคูณสอง โอเคฮะหลังจากดูโฆษณาเสร็จปุ๊บมันจะคูณสองเป็น หมื่นเก้าพัน นะครับเราต้องต่อยสะสมเอาเงี้ย ทีละนิดทีละหน่อยไปนะฮะ โอ้กระตุกน่าดูเลยผมเปิดหลายเกม
Fight!
โอ้ยตายแล้ว สต็อปไม่ได้ด้วย โอ้กระตุกมากเลยอ่ะ
One, two. Fight! Down. One, two, three. Fight!
โอเคฮะ
Down.
หายกระตุกแล้ว
One, two,
ซึ่งผู้ต่อชกที่เราจะได้เจอเนี่ยมันจะสุ่มแบบว่า
three, four, five, six, seven,
บางทีมันก็เก่งกว่าเรานะ
eight, nine, ten.
ต้องทำใจหน่อยครับ บางทีมันก็
K O.
เออเงี้ยมัน อ่อนกว่าเราเงี้ยเงี้ยง่าย
You win.
ถ้าอย่างนี้ก็สบายหน่อย บางทีเราเล่นอาจจะแบบเล่นลีกสูงๆแล้วมันจะไปสุ่มเจอพวกโหดๆก็จะเล่นยากนิดนึง แต่ยังไม่เคยเจอโหดขนาดนั้นนะคือระดับหนึ่งก็ ก็พอๆสูงกันละนิดนึงอ่ะ โอเค เท่านี้ก็ได้แล้วฮะเหรียญ S-Coin หนึ่งแสนนะครับเพื่อจะใช้ในการอัปเกรดฐานะของเรานั่นเองนะ นี่ผมก็เพิ่งเล่นครับไม่ค่อยได้เล่นอะไร มาคลายเครียดคลายเครียด นี่จ้างพวกนี้ โดยการดูโฆษณาแล้วเราก็ไปต่อยนั่นเอง